Loading my bullets with my blood in the round. Yeah, she's a sweet six shooter. She knows how to get down into the kickback. When my heart is the ground, she said, "You think you're so tough, baby? Put your hands up."
กล่าวสวัสดีทุกท่านก่อนเลยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่ในรายการ CDuY Channel และวันนี้จะจัดอันดับตัวละครควรปั้นให้เป็น หก ดาวนะครับ ในเกม Marvel Future Fight เป็นเกมในมือถือนะครับสำหรับมือใหม่ที่เล่นจะได้ตั๋วเพิ่มดาวและอื่นๆอีกมากมาย แล้วมักจะถามว่าผมควรปั้นตัวไหน ผมจะแนะนำให้เลยนะครับ หนึ่งนะครับโลกินะฮะ ถามว่าทำไมต้องอัพโลกิ โลกิเป็นตัวละครที่ครบทุกอย่างเลยนะฮะ ตอน หก ดาวเป็นอะไรที่คุ้มมากสำหรับการปั้นนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นการผ่านด่านเรื่องราวแบบชิวๆได้เลย ซึ่งมี skill ที่รุนแรงและสามารถแยกร่างออกมาช่วยโจมตีได้อีกด้วย ถือเป็นถือว่าเป็นฮีโร่ที่แนะนำนะฮะ และมียังมียูนิฟอร์มที่สามารถเป็น combo กับ skill ให้เป็นน้ำแข็ง เพื่อเป็นการ stun ศัตรูได้อีกด้วยนะครับผม สอง Hulkbuster นะฮะ หรือว่า Hulkbuster นะฮะ เป็นตัวละครที่ skill ได้ combo ได้แบบ เอ่อ ผมคิดว่าแบบรัวๆเลยนะ แบบถ้าแบบมียูนิฟอร์มเนี่ยนะ combo ได้แบบรัวๆเลย เพราะว่ายูนิฟอร์มช่วยลดการ cooldown ของ skill นะฮะ แล้วก็เป็นการโจมตีที่รุนแรงมาก สำหรับผมผมชอบนะฮะ ซึ่งมี อ่า เป็นอะไรที่คุ้มมากสำหรับการที่ปั้น Hulkbuster เป็น หก ดาวนะฮะ ยิ่งลงโหมดโหมด พี วี พี นะฮะ ถือว่าสุดยอดเลย ถือว่าแบบเถื่อนมากๆนะฮะ ต้องไปลองกันเองนะครับผม โดยส่วนตัวผมชอบนะครับ ถือว่าเป็นอันดับสองของผมนะฮะ ครับผม ผมจะแนะนำเท่านี้นะฮะ เพราะว่าแต่ละคนชอบไม่เหมือนกัน บางคนก็ชอบโลกิ บางคนก็ชอบ Daredevil บางคนชอบทอ บางคนชอบอ่าวิชั่นนะฮะ ผมก็จะแนะนำเท่านี้ก่อนนะครับ แต่ละคนชอบไม่เหมือนกัน เกือบทุกตัวนะฮะ เวลา หก ดาวจะโหดมาก แต่ละคนก็ลองไปเล่นๆกันดูนะฮะ ก่อนจะจบคลิปผมอยากจะบอกว่า เราเล่นตัวที่เราอยากปั้นดีกว่านะฮะ ดีที่สุดแล้ว เราจะรู้สึกว่าคุ้ม เรารู้สึกว่าไม่เบื่อนะฮะ โอเคนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามผมด้วยนะครับ และฝากแชร์ด้วยนะครับผม โอเค ถ้าอยากได้ตัวไหนก็บอกได้นะครับ จะพยายามแชร์ข้อมูลถึงผมจะรู้ไม่มากแต่ก็จะพยายามนะครับผม โอเคนะครับ บ๊ายบาย